ร้องไห้ทำไมคะ
ร้องไห้กะเอา
ร้องไห้ทำไมคะ
เราจะร้องไห้กะอ้าว
สัมภาษณ์ค่ะ ร้องไห้ด้วยสาเหตุอะไรคะ
อ้าว
ไหนคะ ขอดูหน้าหน่อยค่ะ ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ ร้องไห้ด้วยสาเหตุอะไรคะคุณ อุ้ย ร้องไห้ทำไมคะ ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ คุณร้องไห้ทำไมคะ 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 คุณร้องไห้ทำไมคะ
อยากร้อง
อยากร้อง
อ้าว แมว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 
จะเป็นนักแสดงเหรอคะ
โอ้ยผมเป็น
ฮะ
แปลงร่าง
ยอดมนุษย์
แปลงร่าง
แมวแมว
ร้องไห้ไม่มีสาเหตุเหรอคะ
ไม่มีครับผมแปลงร่างครับ
อ๋อแปลงร่าง
ร่างห้า
อ๋อแปลงร่างต่างหาก ตอนนี้หายแล้วเห็นไหมคุณยายให้อาหารปลาค่ะไปเร็วลงไปให้อาหารปลาค่ะ
อุ้ยคุณยายให้อาหารเอาไปเอาอาหารปลาให้ไปเอาอาหารให้ปลาเร็วคุณยายให้ขอบคุณค่าคุณยายด้วย ขอบคุณครับผมอุ้ยมา ค่อยๆลงค่อยๆลงค่อย
จับได้ลูก ไปเยอะๆลูกเอากำใหญ่ๆลูก
โอ้
เดินไปไกลๆเลยลูก
โห
โอ้ โห
โอ้โหปัน
วิ่ง
ไปไกลๆลูกไปไกล
โอ้โหปัน
โอ้โหวิ่งอย่างไวเลย
โอ้ยปูงงเลย ปูแบงงงเลย อ้าย ขอบคุณค่าคุณยายโอ้ย
ไอ้เงินไปลูกโยนไปมันกินแป๊บเดียวก็หมด
อันโยนแป๊บเดียวก็หมดเลย
มันชอบกินมากเลย
โอ้ยโอ้โห
ครูแบมองใหญ่เลย
โอ้โห
โอ้
อ้าวมันวิ่งเล่นมันวิ่งเล่นไปทางนู้น
โอ้
โยนไปลูก
โอ้โห โอ้โหเพียบเลยโอ้ย
ครูแบชอบ